ตอนนี้มาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ look ha ทำมาได้หกวันนะคะ เป็นแอปแบบสอบถามทำมาได้หกวัน แต่ถอนได้สามร้อยแล้วนะคะ นี่เลยตัวนี้ เหลืออีกนิดเดียวนะ แต่ว่าคะแนนของ look ha จะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ เกือบจะถอนได้ละ นี่เลยนะคะ นี่คะแนนตรงนี้ look ha เหลืออีกนิดนึงนะ แล้วเขาบอกว่าทำมาได้หกวันจริงไหมนี่เลยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าทำครบเจ็ดวันเนี่ยจะมีการจับรางวัลคะแนนเพิ่มขึ้นอีกนะคะ นี่เลยตรงเนี้ยถ้าครบเจ็ดวันเนี่ย look ha เพิ่งเริ่มได้หกวันแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ นี่เลยนะคะ วันอาทิตย์ที่สามธันวา แต่ว่าวันนี้แบบสอบถามยังไม่มีเข้ามานะคะ ระดับคะแนนของ look ha ก็จะอยู่ในที่เลเวลสี่นะ ส่วนการเชิญเพื่อนนะคะของ look ha เนี่ยคือยังเชิญไม่ได้ถ้าเกิดเพื่อนเชิญได้เนี่ยก็จะได้รับโบนัสหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ตรงนี้คะแนนกระดานผู้นำก็เหมือนคนที่ทำคะแนนได้เยอะค่ะนี่เลยคนที่เขาทำคะแนนได้เยอะๆนะคะ ตามนี้เลย แต่ของ look ha ยังไม่เข้า พอเหมือนกับพอถึงห้าร้อยเนี่ยเขาก็จะปลดให้เห็นนะคะ ของ look ha ยังไม่ได้ อาจจะอยู่ลำดับหลักพันเลยก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าอันนี้เป็นคะแนนที่ไล่ๆมานะคะ ของ look ha ยังได้แค่แปด แปดพัน เอ้ย แปดร้อยคะแนนนะคะ ทำได้หกวันก็ถือว่าเยอะนะคะ ถือว่าเร็วมากในการทำนะคะ สามร้อยคะแนน เอ้ย สามร้อยบาท ภายในหกวันนะ อันนี้ก็คือบอกตามจริงนะคะ แล้วก็ลองทำแล้วด้วยว่า เออ มันยาก มัน มันยาก มันง่ายไง พอเราผ่านปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีคะแนนบวกเพิ่มมาให้นะคะ นี่ อ่า ของค่ะยังไม่เข้าข่ายนะคะ เข้าข่ายของขนาดเป็นผู้นำนะ เพราะว่านี่เลยนะคะ ตรงนี้คะแนนที่ได้รับจากการทำแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการทำเนี่ยก็คือ หกวันนะคะ เขาก็จะมีบันทึก leaderboard ด้วยนะคะ ไม่มีใครสมัครต่อนะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนพอทำห้าคะแนนเขาก็จะบวกคะแนนเพิ่มให้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ตรงรูปที่มีคะแนนเพิ่มมาให้นะคะ เวลาทำแบบสอบถามได้กี่อันกี่อันนะ อ่ะ อันนี้คือการแนะนำเพื่อนนะคะ การแนะนำเพื่อนเนี่ย ก็คือคุณจะได้รับ หนึ่งร้อย คะแนนเมื่อเพื่อนของคุณ เขาเรียกว่าถอนเงินสำเร็จนะ แล้วก็ไม่สามารถแนะนำตัวเองได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะ มาแนะนำนะ คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้จะมีรีวิวการถอนอีกทีนะคะ เสียงอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะ เพราะไม่สบายนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ